ชีวิตเมียฝรั่ง10 ปี เริ่มมีปัญหากับผัว ผัวจี้ย้ำๆซ้ำๆเสมอ ว่า อย่าลืมเก็บเงินบ้างนะ พี่น้องเธอมีตีนมีมือ เธอช่วยเขามานานแล้ว save เก็บตัวเองหน่อย ยามลำบากขึ้นมา เธอก็มาขอฉันเพิ่ม ฉันก็ไม่ได้มีเงินที่จะไปเฉลี่ยเลี้ยงครอบครัวเธอยาวนานขนาดนี้นะคะนี่คือคำพูดผัวที่บอกเสมอยายจ๋าเอ้ย แต่ค่อยก็อดบ่ได้ล่ะ ค่อยมีพี่น้องกัน3 คนนะคะ ค่อยเป็นคนโตเนาะแล้วก็น้องอีก2นะคะผู้หญิงผู้ชายก็อยู่บ้านนั่นแหละ ไอ้คนก็เลิกผัวไอ้น้องชายก็ไม่มีเมียแล้วตอนนี้ก็หอบหลานมาอยู่กับยายทั้ง2 คนคนละ2 คนก็4 คนพี่น้องค่ะเขาก็อุ่นใจเลยเนาะมีพี่ที่ได้ เมียได้เป็นเมียฝรั่งทำงานหาเงินส่งให้เขาก็ไม่ค่อยจะรับผิดชอบอะไรเท่าไหร่นะคะน้องชายก็มาเละเกเรไปทำงานก็ไม่ต้องหวังหรอกว่าจะหาเงินมาให้ลูกกินเนาะ ก็เคยพูดกับเขาเหมือนกันเอาแม่มันไม่เอาไปหรอ <laughs> แม่เขาบอกว่าณขณะนี้เขาเลิกกันมานี่4 ปีแม่เขาบอกว่าเขาก็เที่ยวมาหาลูกเขาอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอตั้งหลักได้แล้วจะเอาไปแล้วลูกชายก็ทางภาระทางบ้านเขาก็ไม่มีคนเลี้ยง แม่เขาก็มีปัญหาชีวิตแล้วทีนี้ลูกสะใภ้ น้องสะใภ้เนาะก็บอกว่าย่า ก็เหมือนว่าพึ่งป้านะก็คุยกันเหมือนเพื่อนเนาะหนูขอฝากไว้ก่อนว่าซัน ก็โอเคแล้วนะขณะนี้เราก็คิดว่าอ่ะเลี้ยงกันไปช่วยๆกันไปมันเป็นบุญเป็นกรรมเป็นวาสนานะคะเราก็มีลูกเนาะเอาลูกมาอยู่เมืองนอกนะคะมาอยู่ด้วยที่นี่1 คนก็ถือว่าโอเคชีวิตของเราแต่ก็ความรับผิดชอบทางบ้านก็เยอะแรกๆก็เป็นหนี้เป็นสินก็เคลียร์แล้วระยะอยู่มานี่ก็เจอปัญหาตอนน้องชายรถคว่ำอ่ะก็หนักระยะหลังมา ก็ทำงานไม่ได้นะคะ ทำงานไม่ได้ก็เลยเป็นภาระจากส่ง10,000ก็ไม่พอใช้ 20,000บางทีช็อตนะยายเนาะก็เพิ่มกันไปนะคะคอยเสริมอยู่เรื่อย บางทีตอนนี้ยิ่งมีแอปมาสั้นระยะ 2-3 ปีมานี่มีแอปโอนให้ไปทีนึงแล้วก็เอาไปทีนึงก็คอยหลอยเอาจนบัญชีไม่มีสามีก็เคยตักเคยเตือนเสมอสามีพูดครั้งสุดท้ายนะวันนี้ เธอจะมานั่งแบกครอบครัวอยู่แบบนี้ ลูกเธอก็เริ่มโตขึ้น เราชีวิตเรา ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะทางเมืองไทยก็ว่างั้นถ้าเกษียณไปเธอจะไปอยู่ที่ไหนบ้านช่องที่สร้างไว้นั่นให้พ่อให้แม่ลูกหลานเต็มบ้านฉันไป ที่ฉันไปบ้านวันสองวันก็เพราะว่าอยู่ไม่ได้เพราะความวุ่นวายเธอก็รู้แต่นี่ถ้าว่าเก็บ save หน่อย plan หน่อยเราก็จะได้สร้างบ้านแยกออกมา เป็นส่วนตัวนะจะอยู่ในบ้านนั้นก็ได้อยู่ในใกล้กับบ้านแม่มาฉันผัวว่านะแต่ถ้าให้อยู่แบบเนี้ย10 ปีแล้วนะ เธอทำงานไม่ได้อะไรเลยไม่มีเก็บเลยจะมาหวังแต่เงินกับฉันบางทีเธอคว้าออกไปจากฉันก็ไม่ได้คืนมาสักทีก็เป็นเรื่องทะเลาะกัน ก็บอกสามีว่าฉันจะเผาๆและที่รักพยายามพยุงมานี่ก็จะงองแงงกันมานี่ก็3 ปีใหญ่เอ้ยหนักนะวันนี้ฝรั่งบอกว่าฉันเหนื่อยมากเลยนะที่เห็นเธอเนี่ย1เธอไม่มีเวลาให้กับฉัน2เธอทำงานมากจนเกินไป3ไอ้ทำงานเนี่ยมันก็ดีแหละภูมิใจอยู่เธอคือคนเก่งแต่เงินเธอไม่เหลือเลยแล้วเวลาเธอเหนื่อย เราก็จะงี่เง่ากันมันก็ไม่มีความสุขเสาร์อาทิตย์เธอก็ไปทำงานหาเงินพิเศษ เวลาฉันอยากมีเวลาครอบครัวนู่นนี่นั่น ฉันก็ต้องอยู่กับลูกหรือว่าไปคนเดียวซะส่วนมากนะคะมีความรู้สึกว่าฉันเริ่มเบื่อหน่ายกับความรู้สึกแบบนี้แล้วนะอันนี้ผัวเตือนยายเห็นเป็นจังไดวะซั่น เขาเตือนเราก็ต้องรีบเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเตลิดเตลอ เอาตรงๆนะนี่คือชีวิตคู่ มีเขา เราถึงได้มีแรงทำงานมีเงินช่วยเหลือครอบครัวและทางครอบครัวจะมาบอกว่า ก็ทิ้งเขาไม่ได้แบกรับ น้องก็อย่างนั้นอันนี้ก็อย่างนี้หลานด้วยก็สงสารพ่อแม่ เราต้องพูดเอาความเป็นจริง นะ เพราะถ้ายิ่งเราทำให้เขาสบายเขาก็จะโยนภาระให้เราหนักไปเรื่อยๆเด็กๆโตขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบค่าโรงเรียนนู่นนี่นั่นพ่อไม่สนใจแล้วเพราะว่ามีป้าอยู่เมืองนอก นะแม่เขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะมีป้าอยู่เมืองนอกจบเลยแม้กระทั่งลูกน้องสะใภ้ก็ยังอุ่นใจ ฝากลูกไว้กับย่าเพราะว่ามีป้าส่งเสีย นะถ้าวันนี้เราเคลียร์ได้พูดคุยให้ตรงแล้วก็พูดคุยกับน้องทุกๆคนต้องร่วมด้วยช่วยกันขาดจริงๆเราค่อยช่วยไม่ใช่เราเป็นเสาหลัก แบกไปในวันข้างหน้าทุกคนทั้งบ้าน และผัวที่หันมาเขาเตือน แล้วเราไม่ฟังแต่ถ้าพัง นะ คู่เราพังครอบครัวเราพัง การหาเงินล่ะเราได้เท่าเดิมถึงแม้จะอยู่กับเขาหรือออกไปข้างนอกแต่ถ้าเกิดว่าพังแล้วเลิกลากันไปย้ายออกไปอยู่ข้างนอก เราจะมีเงินส่งบ้านไหม พินิจพิจารณาให้ดี วันนี้หนูยังแข็งแรงหนูยังหาเงินได้หนูอยากช่วยครอบครัวไม่ผิดแต่ถ้าช่วยชนิดที่ว่าเขาไม่ ช่วยเหลือตัวเองเลยเนี่ย บอกเลยช่วยทั้งชีวิต ไม่มีการผ่อนลงเพราะมีจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ คำว่าเลี้ยงเด็กนะเลี้ยงคนแก่เนี่ยบำรุงรักษานะเวลาเขาถอยไปเรื่อยแต่คำว่าเลี้ยงเด็กเขาโต ขึ้นนะสิ่งที่อยากได้อยากดีของเขาก็ต้องมาและการเรียนเนาะ ก็ต้องเป็นค่ารับผิดชอบของเราเพราะฉะนั้นต้องพูดอย่างชัดเจนเลยกับพี่กับน้องเพราะแรงเราไม่ถึง ก่อน คุยก่อน กำหนดก่อนที่ครอบครัวตัวเองจะพัง ถ้าหนูไม่ทำใครจะทำ ถ้าผัวเลิกหนูจริงๆหนูก็ทิ้งครอบครัวไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งใครเลยแต่เราต้องวางแผนให้ถูก นะ เซฟให้ถูก ให้เวลาสามีดูแลแล้วก็พูดคุยไปพี่น้อง ลูกหลานเราก็ต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนไม่ใช่ให้เขาสบาย เคยตัว เพราะเพียงแค่ว่าป้า เป็นเมียฝรั่งทั้งๆที่ทำงานงอกงอกส่งอยู่ และหนึ่งอายุเราด้วยนะนี่10 ปีเราทำงานมาให้คิดดูต่อไปข้างหน้ามันก็จะทรุดลงทุกวันทรุดลงทุกวัน ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาใครจะรับผิดชอบชีวิตเราถ้าเกิดผัวทิ้งขึ้นมานะเงินที่เราหาได้มันจะต้องแบ่งเฉลี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมาจะพอไหมส่งเมืองไทย พินิจพิจารณาให้ดีนะ ผัวไม่ได้ผิดการที่ฝรั่งเตือน คำเรื่องเงินเก็บเงินเก็บทองเนี่ย จงดีใจ และต้อง ตั้งสติรู้ไว้ถ้าเราทำแบบนี้ข้างหน้าเงินไม่มีในกระเป๋าถ้าเขาหมดความอดทนขึ้นมา เขาทิ้งเราคนที่ลำบากคือเรา เขารักเราเขายังเตือนเราแต่ถ้าวันไหนเตือนแล้วไม่สนใจยังทำในสภาพเดิมชีวิตเขาไม่มีความสุขอย่าลืมว่าฝรั่งอายุมากขึ้นเขาก็อยากมีความสุข นะอยากกอดไว้ เปิดใจพูดคุยแต่ถ้าเรายังใช้ แบบเดิมๆจะไปนั่งคิดได้เสียใจทีหลังไม่ทันเพราะครอบครัวเมืองไทยไม่มีใครมาช่วยเหลือเราอย่าลืมข้อนี้เพราะเราเท่านั้นที่ช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจเนาะพินิจพิจารณาอย่าให้ครอบครัวทางเมืองไทย นะคะปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยทำให้ ครอบครัวตัวเองต้องพังเลยเพราะถ้าเมื่อไหร่เราเลือก ครอบครัวเราไม่ทิ้งหรอกแต่ให้เราผ่อนคลายและกำหนดลงเนาะ เลือกครอบครัวแล้วหันแข็งใส่ผัวมีแต่พังกับพังแล้วสุดท้ายสิ่งที่แย่ที่สุดมันจะมาตกอยู่ที่เราคนเดียว เนาะช่วยกันออก ความคิดเห็นและกำลังใจให้น้องเจ้าของเรื่องด้วยเนาะ10 ปีกำลังห้าวทำงานเลยเหมือนยายจ๋าแต่ก่อน นะคะแต่ต้องพินิจพิจารณาเนาะ ว่าสามีต้องการยังไงยายจ๋าสมัยก่อนสามีก็พูดเธอบ้างานเหนื่อยงานแต่เขาก็ไม่ได้มาจี้เรานะคะแต่การใช้เงินยายจ๋ารู้จักแบ่งสัดส่วนนะคะพี่น้องส่วนตัวเองส่วนเก็บส่วนนะคะ สมัย10 ปีแรกบอกเลยว่าไม่มีเวลาให้ผัวเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังโอเคผ่านมาได้ อย่าให้พลาดเด้อชีวิตเรารักษาคู่และครอบครัวเราไว้ให้คิดถึงลูกที่นี่ด้วยเนาะ